สวัสดีครับ อยู่กับผมโต้ง โอโจ้ครับ วันนี้พามาดูนกกะค่ายครับ ค่ายโอโจ้นะครับเนาะ มีกี่ตัว มีกี่ต่อเนาะ มันนกต่อนี่มีอยู่สามตัวครับ แล้วก็นกหัดตัวหนึ่งครับ แล้วก็เป็นนกตัวนี้ก็มัน ไอ้สามกุ๊กมันก็ถามว่าหัดไหม มันก็ไปมันก็เล่นได้ครับ แต่ผมไม่เล่นครับ มันเป็นลูกผสมเนาะ ไปน้องคนกับบ้านไปต่อมาได้ครับ เหมือนนกหลุดเข้ามาหรือเขาปล่อยหรือไงนี่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ เปรียวๆ อยู่ครับ ตื่นๆ ครับ นั่นน่ะ มีหลายตัวครับ สามกุ๊กแกมครับ เสียงเล็กไปกลางๆ ครับ ไปกลางครับ นี่ครับ ตัวตนของเขาครับ สามกุ๊กเนาะ เจ้าอังครับ นี่ครับ ตัวรักครับ นกตัวนี้อายุกรงประมาณ 10 ปี 11 ปีนี่แหละครับ เจ้าอังครับ นี่ครับ ตัวตนของเขา นี่ครับ นก 11 ปีเนาะ นกตั้งแต่ผมหัดเล่นใหม่ๆ นะครับ ผมหัดเล่นใหม่ๆ ครับ นกตัวนี้ผมเลี้ยงเองครับ เลี้ยงขึ้นเองครับ หัดเองครับ 11 ปีครับ เชลยนี่ก็เยอะนะครับ เชลยหลายอยู่ เจ้าอังครับ นี่ครับ ตัวตนของเขาครับ ลูกรักครับ วันนี้เขาเฮิร์ตอะไรไม่รู้ครับ สุด เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวคูเลยครับ นานๆ ได้เห็นทีครับ อยู่บ้านเขาไม่ค่อยเล่นนะครับ แต่ไปป่าโอเคอยู่ครับ เนี่ย มีลูกรักเลยครับ 11 ปี 10 ปี 11 ปีครับ ตั้งแต่ก่อนผมยกบ้านหลังนี้ครับ นี่ครับ ไอ้เจ้าข้า ไอ้เจ้าไฟเนาะ อีกตัวหนึ่งครับ เนี่ยครับ เจ้าไฟครับ ตัวนี้เป็นนกแบ่งเข้ามาครับ ในค่ายครับ แบ่งมาได้ปีนึงครับ เชลยก็ประมาณ ก็เยอะ เชลยก็หลายอยู่ครับ นี่ครับ เชลยครับ ไอ้เจ้าไฟครับ นกหมานครับ เป็นนกที่ติดดีตัวนึงเลยแหละครับ นก แต่ช่วงนี้ตั้งแต่ถ่ายขนมาใหม่ ไม่เท่าไรเลยครับ ทิ้งเชลยครับ นี่ไอ้เจ้าข่าครับ นี่เจ้าข่าครับ นกหน้าลืมครับ นะครับ นั่นน่ะ ซูมไปไกลๆ นี่ครับ ตัวตนของไอ้เจ้าคากเนาะ ตัวที่ได้เชลยที่ผมลงไปหว่างนี้เนาะ นี่ครับ ตัวตนเนาะครับ เจ้าข่าครับ เสียงน้อยครับ นี่เป็นนกใหม่ครับ นกใหม่ตัวสองกุกเสียงกลางครับ <coughs> เปียวๆ อยู่ครับ เอาไปหัดก็ยังดิ้นอยู่ครับ นี่ครับ ตัวตนเขาครับ หัดสี่ทีนะครับ สี่ทีใส่ห้าไม้เนาะ ก็ขันดีอยู่ครับ เข้าเข่าแต่ยังไม่ติดเนาะนั่นน่ะ ยังไม่ติดครับ นกตัวนี้ 11 เดือนครับ 10 เดือน 11 เดือนแล้วครับ หัดได้ครับ ครับ นกใหม่ครับ แต่นกต่อนี่ไม่ได้แบ่งเนาะครับ นาๆ เนาะ ผมไม่ได้แบ่งครับ ครับ เจ้าอั้ง เจ้าเจ็ดไฟ เจ้าคากครับ ไอ้สองกุกผมยังไม่มีชื่อครับ ยังไม่ตั้งชื่อ ยังไม่ติดเนาะ ยังไม่ติดเชลยครับ ผมเลยยังไม่ได้ตั้งชื่อเนาะนั่นน่ะ นี่ไอ้สามกุกครับ นี่เป็นนกได้ 2 เดือนแล้วครับ นี่ครับ เป็นนก 2 เดือนนะครับ ได้ 2 เดือนนะครับ เชิงขัน ขันโยน ขันเรียกคูด้วยครับ เป็นนกเสียงกลางๆ ไปใหญ่ครับนั่นน่ะ คุ้นอยู่ครับ ถือว่าคุ้นครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ตัวเขา ตัวตนเขาครับ ถ่ายดูเนาะ ครับ นกใหม่ครับ นก 2 เดือนครับ น่าจะหัดได้ไวๆ นี่แหละครับนั่นน่ะ นี่ครับ นี่ก็เป็นไอ้เชลย ไอ้เจ้าคากวันนั้นเนาะ ที่ผมได้มาครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ แยกไว้อยู่ครับ นี่ครับ ที่ว่าเสียงกลางไปใหญ่ที่ผมได้วันนั้นเนาะ ที่ลงคลิปไปนะครับนั่นน่ะ ครับ ผมแยกไว้ครับ เชลยเจ้าคากเนาะ นี่ครับ ไม่ว่างๆ ครับ เลยมาทำคลิปให้นาๆ ดูเนาะ ดูนกกระค่ายครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวมีไอ้มะเฟืองเล็กอีกตัวหนึ่งครับ มะเฟืองเล็กเนาะ นั่นนะ <coughs> เป็นนกต่อดินครับ นกหัด ผมหัดต่อดินก็ไอ้ต่อกิ่งครับ นี่ครับ ถ่ายขนครับ น่าจะเป็นนกตัวเมียนั่นนะ ผมแบ่งเข้ามาจากอยุธยาครับ แบ่งมาผสมเนาะ แต่มาผสมไม่ติดครับ ตีตัวเมีย ตัวเมียตายครับ ครับ เสียงน้อยๆ ครับ มาดูเชลยที่ผมได้หว่างนี้เนาะ นี่ครับ เชลยครับ เหลืออยู่ในนี้สี่ตัวครับ เชลยเจ้าคากอยู่ในนี้สองตัว เชลยไอ้อั้งตัวนึงครับ แล้วก็เชลยไฟตัวนึงครับ อยู่นี่ครับ สี่ตัวครับ แต่ผมว่ามันจะเป็นตัวเมียสองตัว เชลยไอ้เจ้าคากครับ เพราะว่าผมใส่ ผมไปฉีดยารุ่นมันเนาะ ผมใส่ปั๊บ ผมหันหลังมา ไอ้คากกระตุกกระตุก บินเหยียบปังเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นนกเสียงไหน ผมเลยไม่ทำอะไรครับ เลยขังไว้ดูครับ พอถ้าผมลงไปฉีดยาก็เสียงแต่ไอ้คากคูอีกครับ ฉีดยาได้ปีนึงเนาะ ขึ้นมาก็เสียงไอ้คากคูครับ ผม เอ้า ทำไมมันคูตัวเดียวเนาะวะ พอจะเดินมาดู อ้าว ติดอีกครับ คอนเดียวสองตัวนะครับ กิ่งเดียวกันครับ มันมีนกสามกุ๊กอยู่ตัวนึงครับ ผมเลยไม่กล้าฆ่าเนาะ นาๆ เนาะ ไม่กล้าทำอะไรครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวไหนนะ ผม <coughs> เป็นนกเสียงกลางๆ ครับ นกสามกุ๊กเสียงกลาง แล้วมันก็หายไปเลยครับ นกตัวนั้นครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นต่อได้หรือผมต่อได้นะ นาๆ ผมก็เลยไม่กล้าทำอะไรครับ <laughs> ผมมัดปลอกขาไว้ครับ นี่ครับ สีส้มๆ เนี่ยครับ ก็ตัวไหนนี่ครับ นี่ครับ สองตัวนี่ครับ นี่ครับ คู่กันนี่ครับ นั่นเชลยปลอกขาสีดำนั่น เชลยปลอกขาสีดำนั่นเชลยไอ้เจ้าอั้งครับ นี่ครับ นกเสียงกลางครับ นี่ครับ นี่รู้เลยเป็นตัวผู้ครับ มั่นใจครับ เขาติด เห็นเลยครับ แล้วก็มีตัวนี่ครับ นี่ เชลยไอ้ไฟครับ ผมก็ฉีดยาเหมือนกันครับ นาๆ ได้ยินเสียงแต่คูครับ เสียงคูเลย ผมพอฉีดยาหมดเป้ ผมก็ไปดูก็เห็นแต่ติดครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นนกเสียงไหนเนาะ ไม่ได้ฟังครับ ใส่ทิ้งไว้มันจ้องจะอย่างนี้เลยนะ นาเอ้ย ได้มาก็ไม่กล้าทำอะไรครับ <coughs> ครับ ขังไว้ พอแต่เปลืองหัวอาหารน่ะนะ พอแต่เมียด่า <laughs> ต่อนกสายฮาครับผมครับ สายบันเทิงครับ ไม่มีอะไรมาเนาะ ก็เลยมาคุยกันก็นาๆ เนาะ ผมไม่มีอะไรทำครับ อากาศมันไม่ดีครับ ดูอากาศครึ้มเหมือนฝนจะตกครับเนาะ ตอนนี้ก็ 4-5 โมงเช้าครับ เจ้าคากกึบปีกแล้วครับเนี่ย ไม่ได้ไปไหนนะนาเอ้ย ใครออกก็ขอให้หมานเนาะวันนี้เนาะ เจ้าคากครับ แดดก็ออกแล้วครับ นกก็น่าจะลานอยู่ผมว่า นี่ครับ เจ้าไฟครับ เฮ้ย มาจดให้ดูครับ นั่นน่ะ จะได้ดูครับ เสียงหน่อยครับ เอาไฟว่าไง ไฟเฉยครับ เดินหันหลังเลยครับ ไม่รู้เป็นไรเอานกช่วงนี้ครับไอ้เจ้าไฟครับ ผมก็งงๆเหมือนกันครับนั่นน่ะ ผมก็งงๆกับนกเหมือนกันครับมันจะไม่รู้เขาเป็นอะไรครับ ดินได้ไม่ดีครับช่วงนี้ครับ นี่เอาอ่างมาครับ อ่างก็อยู่บ้านก็ไม่คูไม่ค่อยคูหรอกครับนั่นน่ะ อ่างนี่อย่างนี้เลยครับถ้าจุด อย่างนี้ทำอะไรครับไม่ค่อยคูครับ แต่ถ้าออกป่าก็อีกอย่างหนึ่งครับ จะเป็นอีกตัวหนึ่งเลยครับ เนี่ยครับ นกผมมันเป็นเหมือนนกกึก แต่ออกป่าไปมันเป็นอีกอย่างหนึ่งครับอยู่บ้านอีกอย่างหนึ่งออกป่าไปอีกอย่างหนึ่งครับ ไอ้อ่างเนาะเจ้าอ่างครับ เซ้ยเลยครับ แต่คากนี่ควายนี่นะครับมียุทธครับคูครับ เดินพองขนหลายหลายครับ ห้าวจัดครับช่วงนี้เขาห้าว ท่วงครับ เจ้าอ่างครับ ตากแดดครับมันต้องมาตากแดดครับ ครับ น่ะ จะจดคุยสองกุกใจสองกุกจะคูไหมนะนายมาดูครับ สองกุกใกล้ ขาครับ นกใหม่เนาะ เอาไหมเอาหน่าจะเอาอยู่ครับนั่นน่ะ เอาขาคู่ นี่ครับ นก10 เดือน11 เดือนครับนั่นน่ะ นี่ค่าครับ มาดูไอ้ตัวนกใหม่ดีกว่าครับขากไม่ต้องดูครับ ยกสองครับ ผมชอบเขาคูครับนกตัวนี้ คูสูง โคตรสูงครับยกมองหงายหลังครับยกคูครับ เสียงไอ้มะเฟืองครับ นี่ครับ เสียงเขาน้อยน้อยครับ เสียงอย่างน้อยเลยนั่นน่ะ ผมเอาไปหัดต่อดินอยู่สองสามเที่ยวครับ เล่นอยู่ครับ แต่เสียงน้อยมาก ต่อกิ่งผมยังไม่ได้ลองครับ ผมเอาหัดแต่กับบ้านครับ หัดกับต้นนี่แหละครับ ผมปล่อยเขาไปเขาไม่ไปครับ เขาก็กลับมากวนแต่นกต่อครับ มาขึ้นกรงตัวนู่นทีตัวนี้ทีครับ นี่ฟังเสียงไอ้สองกุ๊กครับ นี่ครับ คู่ข้างครับ คำนึงครับ ครับ ไอ้เจ้า <laughs> เอาเฟืองหน่อยครับ นี่ผมแบ่งมาจากอยุธยาเนาะ ชื่อเฟซชื่อขวัญบ้านเป็ดครับ พี่ขวัญครับ ชื่อเฟซแกขวัญบ้านเป็ดเนาะ อยู่อยุธยาครับ นกเขาเยอะครับ นกแกเยอะจริงๆ ครับ นกพี่ขวัญครับ ลองนี่เฟซไปดูครับ หาแกดูครับ นกแกเยอะครับ ทั้งนกเขาชวา นกเขาใหญ่ครับ เยอะครับ แกผสมเองครับ ผสมเองด้วย ต่อด้วยมาด้วยครับ เยอะครับ นกอยุธยาครับ ผมไปเจอแกก็ไปอัดฟางอยู่นู่นครับ ไปทำฟางอยู่นู่น ผมเลยไปเจอแกเนาะ ครับ อยากจดนานครับ แต่ขยับนกออกก่อนครับ นั่นน่ะ ไม่มีอะไรทำอะนะ เอ๊ะ เขามาถ่ายนกต่อให้ดูเนาะ แต่ไม่ได้แบ่งนะครับ ผมไม่ได้แบ่งครับ ผมมีไว้ เอาไว้ทำคลิปให้น้าๆ ดูนี่แหละครับ นกต่อครับ <coughs> อากาศไม่ค่อยดีครับ ไม่ค่อยโปร่งครับ เมื่อเช้าก็เอาไอ้สองกุ๊กไปเลย คืออยู่ครับ ไปกับน้องกับคนกับน้องกับบ้านเนาะ ไปครับ ไม่ค่อยเล่นครับ อากาศมันปิดๆ ยังไงไม่รู้ครับ เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แล้วเชิงถ่ายขนดานั่นน่ะ เขาถ่ายขนดาครับ นี่ครับ นกทั้งหมดมีที่แยกไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งนกต่อเนาะ นกใหม่ นกขังใหม่แยกขังสองตัวครับ ตัวนี้กับตัวในโรงรถเนาะ นี่เสียงกลางไปใหญ่ครับ เฉลยไอ้สองกุ๊กตัวเหยี่ยวตบของผมคอขาดครับ ตัวนั้นผมก็ไปแบ่งเข้ามาครับ นกเล่นดีอยู่ครับ ไอ้เหยี่ยวตบคอขาดครับ ผมไปใส่มัวแต่นอนหลับน่ะนะ เอ้ย ผูกเปลนอนสบายใจเฉิบเลยครับ เรียบร้อยดีครับ ตายครับ เนี่ย ไอ้ตัวเสียงที่ได้หน้าโรงหมูวันนั้นที่ผมเอาคลิปลงเนาะ หางเขาแบบหางแหว่งครับ หางยังแหว่งอยู่เลยนั่นน่ะ สีเปรียวๆ อยู่ครับ แต่แยกไว้ครับ อยู่ในกรงใหญ่ มันอัดแออัดกันครับ นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับ นั่นน่ะ มันจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ